หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะที่ ซ้อนแทรกซ้อนแทรกแซง คนวัดทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าควบคุมเอาไว้ใช้งานเป็นข้าทาสบริวารทั้งหลาย นะหรือว่าใช้ เป็น พลังของตัวเองนะคอยดูดกลืนพลังชีวิต นะจากเหล่าบริวารทั้งหลายที่อยู่ภายในวัดนะแล้วก็ใช้บริวารทั้งหลายในการ ปั่นป่วนนะกิจการโปรดสัตว์นะลดทอนนะหรือว่าตัดรอนบั่นทอน นะอานุภาพการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี นะหรือผู้โปรดสัตว์โดยรวมก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่า สิ่งใดก็ตามที่ยังคงเป็นไปเพื่อการกลั่นแกล้งรังแก ผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือองค์มหาบารมีเองก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ภาคส่วนไหนก็ตามนะจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบก็ตาม ด้วยกำลังบารมีแห่งองค์คุณเบื้องสูงและองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารตลอดจนถึงบริวารทั้งหลาย ในภาคทิพย์ภาคหยาบยังคงดื้อดึงดื้อรั้นปฏิเสธปฏิฆะ พยาบาทอาฆาตแค้นซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืน ต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือสิ่งใดก็ตามที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ กลั่นแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนรำคาญปลุกปั่นยุยงโกหกตีสองหน้า สร้างเรื่องสร้างราวแทรกแซงความฝันหรือนิมิตจนกลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็นสร้างความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายต้องสับสนวกวนหวาดกลัวหวาดผวา อยู่ยากอยู่ลำบากจนออกห่างจากพระสัจธรรมการทำร้ายทำลายตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ ก่อให้เกิดความล่าช้าติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือดวงจิตอื่นทั้งหลาย และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปาทานความอยากใหญ่ของตนเองความสุขสนานคึกคะนองหรือรู้ด้วยอำนาจบาตรใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำ การกักขังจองจำการยุแยงตะแคงรั่วการเสี้ยมให้ผู้อื่นเกลียดชังหรือพร่ำบ่นกลด่า ทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์องค์ครุมหาครุทั้งหลาย การใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมอภิญญาทั้งหลาย ในการทำชั่วต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย การดูดพลังชีวิต การสะกดการข่มขู่การกระทำทรมานเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหลาย รวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ตลอดถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลายทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมตลอดจนถึงขณะจิตใดก็ตาม ที่คิดจะกระทำต่อภาคส่วนต่างๆต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีต่อการเผยแพร่พระสัจธรรม ต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระสัจธรรม ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนส่งเสริมกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีและสายบารมีที่พ่วงพันทั้งหลาย และทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้กรรมและวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ของหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารและบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกับบริวารทั้งหลายที่คอยเป็นแขนเป็นขา ไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบไม่ว่าจะอยู่ภายในวัด อยู่บนสวรรค์วิมานแห่งหมู่เหล่าตน หรือหนีไปซ่องสุมกำลังก่อความปั่นป่วนจากภายนอกวัด หรือส่งยานวิถีก่อความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนก็ตาม ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนา ต่อหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารและบริวารตลอดถึงบริวารของบริวาร ที่คอยเป็นแขนเป็นขาทั้งหมดทั้งสิ้น ให้กลายเป็นทุกข์โทษเป็นความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด ต่อกายและใจแม้ขณะจิตที่คิดจะกระทำต่อพระศาสนา ก็ขอให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสกลายเป็นพนันการจองจำ ตีกลับสะท้อนกลับสะกดกักขังตัวมันเองร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นโดยฉับพลันทันที ไม่ว่าหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารและบริวารเหล่านั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายจะมากจะน้อย ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจมีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ทำงานกันเป็นทีมหรือเป็นเครือข่าย มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนบงการอยู่เบื้องหลัง ให้คำแนะนำไม่ห้ามปรามทัดทาน สะกดพวกตนเองหรือดวงจิตอื่นให้กระทำแทนตน มีส่วนในความสะใจเห็นดีเห็นงามหัวเราะเห็นดีเห็นงามด้วยหัวเราะเยาะเย้ยก็ขอให้มีส่วนรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าภาคส่วนนั้นจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบ บริวารและบริวารของบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพญามาราธิราชฝ่ายปกครองของหมู่เหล่ามารเสนาธิการมาร เหล่าอำมาตย์เหล่ามารในสวรรค์ชั้นปริมิตสวัตตีหรือเหล่าบริวารในภูมิอื่นทุกๆชั้นภูมิเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรงจอมขมังเวท พระสงฆ์แม่ชีฆราวาสและลูกศิษย์ สาวกทั้งหมดทั้งสิ้นที่พ่วงพันเป็นกระบวนการเดียวกันไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม และด้วยบารมีแห่งองค์คุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำ และความทุกข์ทรมานนี้คงอยู่ไปตราบนานเท่านานต่อทุกๆตัวตนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและให้บารมีทั้งหลายของเหล่าภาคมืดภาคมาร และที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ใช้ในการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายใช้ในการมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายสูญสลายไปทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดถึงบารมีที่ดูดมาจากภาคส่วนอื่นก็ขอให้กลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปจนกว่าเหล่าภาคมืดภาคมาร และบริวารทั้งหลายจะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจและน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลาย อย่างหมดจิตหมดใจและยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลาย ต่อพระสัจธรรมและองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง พันธนาการเหล่านี้ทุกขเวทนาเหล่านี้จึงจะประราชนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตัวมันเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่บทอธิษฐานนี้ถูกเปิดขึ้น ก็ขอให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้งต่อภาคมืดภาคมารทั้งหลายโดยทั่วกัน โส โสโส